บ้านเฮา กลับตาเห็นผู้สาวเก่า ได้ข่าวว่าใกล้วันแต่ง
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านครับ ผมเบาเอกทีมงานบ้านนา ตอนนี้ครับผมได้อยู่ที่จังหวัดนครพนมนะครับ
ครับผม
สวัสดีครับไอ้
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้ยไปใส่เข้ามือนะ
สวัสดีครับ ไปเที่ยวกันเราจะไป adventure อีกครั้งหนึ่งแต่วันนี้เราได้ศิลปินไปนำ
adventure ใช่ไหมครับ
<laughs> อาจารย์ผู้ศรีวิไลฮะเดินทางไปครับเฮานะฮะไปตามไปเลย
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ตามไปเลย
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้ครั้งแรกเลยป่ะครับนี่ครับ
ครั้งแรกครั้งแรกครั้งแรกในชีวิตเลย
ที่สิเดินทางมาครับ
ที่สิเดินทางแบบนี้
ว่าเป็นมาข่าวไปฮอดลาวแล้วเขาสิฮอดจุดมุ่งหมายนะครับอาจารย์ครับ
อ๋อ
อีกประมาณ300กว่ากิโลเราจะได้ขับมอเตอร์ไซค์ไปนะครับ
โอ้
มิฉะนั้นแล้วมื้อนี้เฮาบ่ฮอดแน่นอนครับ
นี่คือ
วันนี้เราไม่ถึงจุดหมายเราแน่นอน
อืม
เฮาก็สิท่องเที่ยวไประหว่างทางก่อนนะครับเนาะ
ไประหว่างทางครับผม
ครับ
ครับ
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งวิถีชีวิตใหม่ๆแล้วก็สถานที่ใหม่ๆครับ ผมก็บ่เคยไปเด้ครับสะหวันนะเขตนะแต่ว่าเคยข้ามตั้งแต่ท่าแขกนี่ครับ
อ๋อ นี่ผู้เพิ่นเคยไปเนาะ
นี่ นี่ไอ้สิพาไป
ให้เพิ่นเป็นใกล้เพิ่นเป็นใกล้
โอเคครับ
ใกล้
เดี๋ยวผมสิเอาค่าใช้จ่ายนะครับ ในการเดินทางว่าค่าเรือเท่าไหร่ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่นะครับโดนแล้วบ่ได้ข้าม อันนี้ก็เป็นข้อมูลให้พี่น้องทางฝั่งลาวได้เนาะถ้าผู้ใดที่บ่เคยข้ามพี่น้องทางฝั่งลาวครับเพิ่นก็สิมีรถสามล้อนะครับ ให้บริการเนาะ
แล้วรถตามล้อสกายแลบ
สกายแล็บสกายแล็บสมมติว่าเพิ่นสิไปธุระธุหยังสิข้ามทางท่าแขกคำม่วนนี่ครับ
นี่พนักงานก็
เพิ่นก็มีรถให้บริการนะครับ
เจ้าแม่ของเต็มอยู่
ตอนที่เฮาฮอดหน้าด่านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ละ
ขออนุญาตทำขั้นตอนในการเดินทางเนาะ ครับพี่น้องครับหลังจากที่เฮาก็ได้ทำเอกสารนะครับทางราชการที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เฮาก็สิได้ลงเรือนะครับ ค่าเรือนะครับ อยู่ที่คนละ60 บาทนะครับ นี่ ครับ ข้อแตกต่างนะครับ จาก เฮาเคยข้ามอยู่ที่จังหวัดบึงกาฬกับนครพนมจะต่างกันจังใดติ รู้สึกว่าสะพานเขาเจ้าจะสูงเลย บันไดเขาเจ้าจะสูงครับ สูงหลาย แต่ว่าอยู่บึงกาฬนะครับ แป๊บเดียวฮอด ไป เดี๋ยวผมสิลงไปก่อน นี่ครับพี่น้องครับทีมงานของเขา ครับสวัสดีครับ ลุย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 
ฝากแหน่เด้อค่ะ
ได้ครับ เป็นจั่งใดสิพากลับไปบ้านบ่
นะ
<laughs> กลับไปซื้อปุ่นตัว
เนี่ย กลับไปบ้านเกิดค่ะ
เป็นไงพี่ไว้วะเนี่ย
ไปเบิ่งเนี่ยย่างเท่าละขันนี่
โอเค โอเค
ถ้าสิย่างสองขันตีลังกาลงนี่นะเรียบร้อยเอ้าบ่ได้ไปละสู้บัดนี้
ถอยสิ
ถอยสแตมกันนอนเมืองท่าแขกนี่ก็แล้ว มาบ่ได้ครับ
ต
นัดทีมงานไว้หลาย
อนหน้ามาเป็นยังไงลูกพี่
ทีมงานเมืองนอกกระถาต้อนรับ
ฮะ
นะ
ตอนหน้ามาเป็นยังไงท่วมขึ้นสูงบ่
น้ำมากับพี่พูดแล้วย
ท่วมบ่นี่ท่วมท่วมอยู่บ่
จำลิฟต์เลยบ่
างสามเก้าฮอด
เหรอ มามามา <laughs> โอ
เดินสามเก้าฮ้อด
สีเพิ่นถ่ายรูปน้ำ เขากล้องมาครับเดี๋ยวกดให้ครับ
รู้จักบ่ครับอาจารย์ผู้ศรีวิไลครับ
มาผมกดกล้องให้ก็ได้ครับไอ้ถ่ายคู่ป่ะมาถ่ายรูปหน่อยครับเดี๋ยวผมกดให้ครับไอ้เข้าไปเลยก็ได้ครับ
ครับผม
เอากล้องไอ้มาก็ได้เดี๋ยวผมถ่ายให้ครับ โอ้พอดีมีแฟนคลับตัวนี้ <laughs>
ไปอย่างเด้ออาจารย์ผู้สินวันนี้
เอาโทรศัพท์ไอ้มาก็ได้ครับผมจะถ่ายรูปไว้ให้ครับ
ไปนั่งไป
ขอบคุณหลายๆครับ
โอเคนะครับ
โอ้วันนี้อยู่กับอาจารย์ผู้สิน
โอ
ไปเลยครับไปเลยครับ
้
โชคดีว่าได้เจออาจารย์
FC มาครับเนี่ย3 2 1
โอ้บ่ธรรมดาได้ครับอาจารย์ผู้นะฮะ
3 2 1
ยังบ่ขึ้นเรือเลยอ่ะ
โอเคครับ
ขอบคุณครับ
มี FC แล้วครับขึ้นเรือ
ขอบคุณครับคือเรื่องน้ำกันตัว
ไป
ไปขึ้นเรือครับขึ้นเรือ้
โอ
เชิญเลยครับ
มีพอ พี่น้องแฟนคลับก็มีตัวเนี่ยทางนครพนมนี่
ธรรมดาเนี่ยค่ะ
ของแท้ของแท้ ดังแมวหรือเปล่า <laughs> ไอ้นะดังแมว
ว่าให้หนูเตี๋ย
<laughs> ผมไหมครับดังแมวนะครับ โอ้ โอ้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  นี่คือตามมาตรการนี่
ทุกคนต้องใส่
ต้องใส่นะครับ
ใส่ให้ดูก่อนสิ
ไอ้ ใส่ให้เพื่อนก่อนที่เจ้านะผู้เคยขามเนอะ
นี่บอย
โอ้ท่าไปพี่น้อง เอาไปเป็นแบบให้ไอ้เพิ่นใส่ให้แล้ว มาตรการเอาลุกลุกลุก นี่
ให้หนูนี่บอก
ใช่แล้ว
ใส่เสร็จแล้วก็โดดน้ำเลย
เห็นไหม
อย่าใส่ซื้ออย่าโดด ตัวนะครับ
นี่
หนูก็นึกว่าเอาอันตัวขับดำๆ
เส้นยาวนี่
จังไหนครับ
ด้านหลังครับ เข้ามา
พี่น้องครับก่อนที่จะเดินทางเขาก็ต้องใส่ชูชีพจักหน่อยครับเพื่อป้องกันนะครับปัญหาเกิดอุบัติเหตุเขาก็จะได้มี แนวป้องกันเบื้องต้นนะครับ ป้องกันชีวิตเบื้องต้น
กอดเอาไว้ครับกอดเอาไว้ ถ่ายแล้ว
ไปด้านหลัง เส้นยาวเส้นยาวเส้นยาวออกมา
โอเคโอ้เนาะเนาะ
เดี๋ยว
โอ้ยอย่าให้หนูมาสอบด้วยหนูยอม สอบตก
พอเกิดเหตุแล้วเราค่อยมาเสียใจทีหลังไม่ได้ครับเราต้อง กันดีกว่าแก้นะครับ
เดี๋ยวนี่ฮะ เรียบร้อยครับต้นนี้ก็พอ
เป็นห่วงแค่คุณเนี่ยแล้วชูชีพ500คน ไม่ได้ใส่สาม
มาพี่น้องครับตอนนี้เราก็ กำลังที่จะเดินทางข้ามไปที่ เมืองท่าแขกแขวงคำม่วนนะครับตอนนี้เราก็เลี้ยวก็เห็นภาพภูเขานะครับปกติจะเห็นภูเขาที่เรียงรายกันอย่างสวยงามนะครับเพราะว่ามื้อนี้ก็รู้สึกว่าจะมีหมอกมีไอหมอกนะครับ ก็เลยเลี้ยวบ่เห็นแบบชัดเจนนะครับถ้าอยากเห็นชัดเจนก็ช่วงหน้าฝนครับจะเป็นภูเขาที่สวยงามมากเลยนะครับนี่ก็คือ บรรยากาศนะครับบนเรือนะครับโอ้ รู้สึกว่า คนหลายนะครับแต่ละรอบนะครับเพราะว่าอยู่ตรงข้ามกับตัวเมืองนครพนมเลยนะครับ พี่น้องหันไปทางคนกันนั่นก็คือพญาศรีสัตนคราชนะครับ มาพี่น้องครับตอนนี้เราก็ได้เดินทาง มาฮอดประเทศสปป.ลาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากที่เรา นั่งเรือมาประมาณ10 นาทีนะครับ นี่คือ จราจรนะครับคนข้ามไปข้ามมานะครับ โอ้ ค่อยไปค่อยมาได้เด้อ
กันข้างบนเลยครับ
ไป พี่ไส้หีด ขัดของด้านขาหน่อยนึง แต่ก็ลุย
ได้อยู่ครับ
ได้เนี่ยนี่
ที่
พอดีละ
ท่วมยากบ่แม่นว่าเฮาไปแต่เพิ่นสู้
100แล้วเนาะ
เงินเฮาก็สู้ๆ
ไปพี่น้องครับตอนนี้หลังจากที่เราทำการตามเอกสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็สิทำการขี่รถสามล้อนะครับเพื่อที่จะไปเช่ามอเตอร์ไซค์กันนะครับ
นั่งนอกเลยพ่อ
ไปเลยไปเลย
นั่งตรงไหนก็ได้
เชิญด้านในเลยครับ
ไป
ชิดในชิดในชิดใน
เลยไปเลย
ยึดในอะไรเขาก็อยากนั่งนอกกันมีแต่ยัดเยียด
ชิดในเข้าไป
โอเค
เป็นการนั่งสามล้อครั้งแรกค่ะ
ไปโอเค
ในครับนี่คือ
จะที่ยืนบ่ครับ
เอา ผู้นี้คือผู้นำทางครับผู้นำทาง
ครับ ผู้นำทางแต่จักสิพาหลงบ่บุกับบ่ฮู้ติดตามเส้นทางการเดินทางโอ้
จักสิพาหลงไปไสบ่รู้
มื้อนี้มาลำบากนะครับมาทุกข์มายากในจังหน่อย
ส่วนผู้นี้ครับ
เป็นบริการครับ
เป็นบริการ
บริการเอามาเฮานี้มาครับ อาจารย์ภูนะฮะ ทางอุดมไส้ภาคเหนือมื้อนี้ก็ได้มีโอกาสมานี่แหละเจ๊เผินยังดีเลยคุณอ่ะครับกินได้เลย
เห็นแต่ลูกพี่มาเช่ารถเห็นแต่ลูกพี่มาเช่ารถอยู่นี่
กินได้เลยนี่กล้วย น้ำมาส้ม
กินฟรีเราจึงจ่ายเงินทีหลังเนาะ
กินฟรีครับ
น้ำกินได้กาแฟกินได้เด้อ
กินฟรีครับอาจารย์เบิ้งรถครับอาจารย์เบิ้งรถเลย
โอเคครับ
ครับผม
เอาแนะนำก่อนลูกพี่มาแนะนำรถก่อน
นะ
แนะนำ
เอาเลย
แนะนำรถอาจารย์นี้เหมาะกับ
หมออะไรครับ
นี่ออโต้ครับ
ออโต้เนาะ
อาจารย์ออโต้
โดย
น้องท่านนี้เขาจะเอาออโต้หรือ
ออโต้คือกันละออโต้คือกันทุกคน
ออโต้เอาออโต้แพ็คคู
เขาเอาอันนี้บ่
เอาขั้นนั่นแหละ
เขาเอาสไตล์นี้ชอบแบบนี้ครับอาจารย์
ฮะ
เพราะผมมังสิครับ
บ่เป็นหยังเป็นหยังมันเป็นหยัง
ครับ เพราะว่าอยู่บ้านใส่แต่รถอยู่ห่วงเสีย <laughs> มันเลยลึกจริงสิครับ
โอ้
เรื่องเกียร์ครับผม
คันนี้ 150,000คันนี้180,000นั่นมือ180,000เนาะอันนี้เนาะ
เขาเอาออโต้บ่ลูกพี่เขาเอาธรรมดา
แล้วแต่
ออโต้เราเดี๋ยวอาจารย์ให้ก็ได้ไป
ออโต้ป่ะ เอา
เอาเป็นแก้งเลยบ่
เอา
เอาแก้งเลยเนาะ
ไม่ครับได้
เดี๋ยวเบิ้งต้องเบิ้ง ออโต้3 คัน
โอเคครับพี่น้องครับตอนนี้เขาก็ทำการเช่ารถเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ วันละ 180,000 กีบนะครับตกเงินไทยอยู่ประมาณ300นะครับโดยประมาณนะครับคร่าวๆพี่น้องเนาะ ไปนี่ครับนี่คือบรรยากาศที่ริมโขงของเมืองท่าแขกนะครับแขวงคำม่วนนะครับพี่น้องครับไปขั้นตอนแรกเขาสิไปใส่ก่อนโอเค หาอาจารย์เราชมมึงกันหรือเปล่า
เอออยู่ที่เลาะเลย
ไปเรื่อยๆเนาะ บ่ได้มาโดนแล้วพี่น้องครับบรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนักท่องเที่ยวก็คึกขึ้นนะครับ สำหรับอันนี้ครับพี่น้องครับก็จะเป็นในตัวเมืองของท่าแขกครับที่พี่น้องมองเห็นด้านหน้านะครับก็ถ้าเขาตรงไปก็จะไปฮอดที่ท่าฝรั่งนะครับซึ่งเป็นแลนด์มาร์คหรือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเพิ่นนิยมมานะครับ นี่เลยนะครับบรรยากาศก็คล้ายๆกันกับบ้านเฮานะครับแต่เอกลักษณ์ของเพิ่นก็สิมีความแตกต่างกันไปบางสิ่งบางอันนะพี่น้องเนาะ โอ้ เขาท่าไปบ่ได้มาเป็นปี2 ปีแล้วครับพี่น้องครับท่าแขกเนี่ยโดนเติบแล้วเด้ ขั้นตอนแรกครับก่อนที่เราจะเดินทางเราต้องทำการเติมน้ำมันก่อนนะครับ เอาใจแสนก็น้องพี่เนาะ แสนนี่เต็มบ่ อย่างแอดสั่งบ่
ฮะ
แอดสั่งนี่เนาะ
แอดสั่ง
<laughs>
แอดสั่ง
เอาจักเต็มถัง
เอาเต็มถังเลย
มาเขาสิมาเบิ่งค่าน้ำมันอยู่นี่เท่าไหร่เนี่ย ลิตรละเท่าไหร่
เด้22
2,000 กีบประมาณ30 บาทบ่30 กว่าบาทเกือบ40เนาะ เอาจากแสนก็ได้ขนาดนั้นบ่ฮอดดอกเนาะ
แสน
เอาแสนนึงก็ได้
ฮอดอยู่บ่ ไป80บ่80
80ก็ได้
เอา80โอเค
โอเค
โอเคลดละเอาละเอาละเอายาดอก เอาเติมขั้นพุทธ ต่อไปเลยก็ได้ต่ออะไรวะเดี๋ยวเอาเติมคันนี้จ่ายคนละคันไป
โอเคซ้ำมันละ เอา เติมไปก่อนเลยเดี๋ยวเคลียร์
เติมได้คันเดียว
ครับ ตอนนี้ครับพี่น้องครับนี่คือเส้นทางในการเดินทางไป สะหวันนะเขตนะครับออกจากท่าแขกนะครับเขาก็สิได้ผ่านหลายๆเส้นทางเลยนะพี่น้องเนาะอันนี้คือเขาเจ้าก็เห็นทางไปโอ้สวยงามหลายครับพี่น้องครับนี่ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกของผมนะครับที่จะได้เดินทาง ลงมาสะหวันนะเขตนะครับเนาะบ่รู้ว่าเขาสิฮอดตอนไหนตอนนี้ครับอยู่ที่ 4:44 น.นะครับเดี๋ยวเขาสิลองจับเบิ่งระยะเวลาในการเดินทางว่าเขาจะฮอดตอนไหน นี่คือ ระหว่างทางนะครับโอ้เขาเจ้าก็สิขายแบบหลายสิ่งหลายอย่างเอาเขียงไงซะขนาด โอ้ จังซี่ตัวนี้ ก่อนที่เขาสิฮอดสะหวันนะเขตเขาต้องผ่านเซโนก่อนบอกพี่ ผ่านอยู่เป็นบ่ โอ้ ลองทักหาสาวเซโนพอดีตอนนี้เขาเจอรถชนกันระหว่างทางครับ
ไปต่อบ่เฮา ไป ไปต่อครับ
นี่ครับคือจราจร ในหมู่บ้าน
โอ้รถคันนั้นก็จะมา
<laughs> จะไปเจอได้ ใช่
ไปเลยไปเลย โอ้รถตามกันค่อนข้างจะวุ่นวายเฮาก็ใช้ความระมัดระวังไว้หน่อยนะ รถตามกันได้ผู้สาวเอ๋ย
สบายดีครับ ขอถ่ายได้ไหม
เอาลงมาสิไปฟังสองเจ้า
หูใจอยู่ป่ะ <laughs> โอ้ หูใจอยู่ตัวนี่ หูจักอยู่หูจักอยู่ <laughs>
กักกันเลย
โอ้ของแท้ตัวเนี่ย <laughs> ไปเดินทางต่อเขา เมืองอุทุมพรนะครับแขวงสะหวันนะเขตแล้วนะครับจากการสังเกตเบิ่งในป้ายนะครับ วันนี้เขากะระหว่างการเดินทางกะ โอ้ ไกลคักครับพี่น้องครับ อันนี้เบิ่งก่อน โรงเรียนก่อน แต่ว่าเขาว่าจะมีเซอร์ไพรส์นะครับว่าจะไปเจอกับผู้ใดอยู่บ้านดงบักแง้วพี่น้องครับพอดีในสัญญาณว่าเพิ่นว่าเพิ่นอยู่บ้านดงบักแง้วให้เลี้ยวทางโรงเรียนว่าซั่นครับพี่น้อง ลองเบิ่งครับพี่น้องครับ ลองเบิ่งบรรยากาศไปนำกัน ครับตอนนี้ครับผมก็ได้เดินทางมาฮอดบ้านดงบักแง้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพิกัดเพิ่นบอกว่าให้เข้าทางโรงเรียนนะครับ ทางโรงเรียนมัธยมว่าซั่น ข้างโรงเรียนอยู่ไสให้เลี้ยวตรงนั้นเลยว่าซั่นครับ ไปพี่น้องในการเดินทางของเขามื้อนี้ ไกลเลย ลุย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  โบสถ์นี่ อันนี้โบสถ์ เขาต้องหาพิกัดโรงเรียนให้เจอก่อนพี่น้อง เส้นทางเขาอีกประมาณ20 กิโลครับเขาฮอด เมืองเซียโนนะครับแขวงสะหวันนะเขตนะครับ ตอนนี้คือเส้นทางระหว่างการเดินทางของเขา เห็นเด็กน้อยนักเรียนแล้วก็สิว่าแม่นโรงเรียนอยู่ข้างหน้าบ่ เอ๊ะ บรรยากาศ นี่ โรงเรียนเนี่ย โรงเรียนปะ นี่ละนี่ละนี่ละโรงเรียน มัธยมปะ โรงเรียนประถมสมบูรณ์ อุทุมพร แป๊บนึงแป๊บนึงจอดพักดากกันโอเค เคลียร์กันแป๊บนึง ครับผมก็ได้เดินทางมาฮอดบ้าน
ไหนล่ะฮอดหน้าฮอดไหน
ดงบักแงวครับแต่ว่าบ่เคยได้ยินจักเทื่อ แต่เป็นถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับจากการติดตามได้เบิ่งน้องตั้งแต่อยู่ในYouTube นะครับแล้วก็มีโอกาสแล้วก็เป็นเพื่อนกันในเฟซมาตลอดเนาะเคยทักทายสบายดีกันแล้วแต่บ่เคยได้เจอตัวจริงกัน มาย้ำมาหาอ้ายอยากหน่อยเนี่ย <laughs> โอ้อ่ะแนะนำตัวอีกจักรอบเนี่ยให้พี่น้องทีมงานบ้านนาเนี่ย
โอ้ยสบายดีเด้อน้องโตเกียว สาวลาวเซโนแฟมิลี่เด้อมื้อนี้ก็ดีใจหลายเนาะทีมงานเบาเอบ้านนาเพิ่นมาเยี่ยมยามครอบครัวเนาะพี่น้อง เพราะว่าเฮาก็ติดตามเพิ่นมาตลอดเลยในทาง
ครับ
YouTube เนาะ
ครับ
ติดตามมาตั้งแต่โดนๆเลย
ตั้งแต่แรกๆเล่นมาครับ
แม่น
คืออ้ายบ่เคยได้ลงมาทางใต้จักเทื่อส่วนมากก็จะเห็นไปทางอุดมไชหลวงพระบางแม่นบ่ครับ
แม่นจ้ะ
ก็เลยแบบเทื่อนี้อยากเป็นทริปแรกที่ลงมาทางสะหวันนะเขตนะครับ ก็แต่โดนแล้วบ่ได้ค่อยได้ถ่ายคลิปครับ ช่วงนี้ก็เลยเปิดทริปกันก็มีอาจารย์มาด้วยครับอาจารย์ภูศรีวิไล
ครับผม ครับสบายด
เจ้าของผลงานเพีลงเบอร์เก่ายังเฝ้ารอครับ ถ้าได้ยินคิดว่าจะรู้จักเลย แต่
จะรู้จักถ้ามันไม่ติด
ก็ อยากฟังจากเพลงบ่เนี่ย
อยากฟังอยู่จ้ะอยากฟัง
<laughs> อาจารย์ครับ เขาแวะบ่โดนแวะน้องบ่โดนสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ยสบายดี
แวะบ่โดนแวะบ่โดน
เข้าไปใส่จ้ะเข้าไปใส่
ว่าสิมุ่งหน้าสู่เมืองนองแต่บ่ฮอดดอกติครับก็สิพัก
เมืองนอก
โอ้ยหมูจัก
เมืองนอกค่ะเขายังบ่เคยไป
ทีมงานบ้านหน้าหมูจักเส้นทาง
บ่ฮู้จักดอกครับบ่ฮู้จักหยังดอกครับ
หมูเส้นทาง
ถือว่า
ค้ำแน่นอน
เอ้าฮู้จักไอ้ไซบ่ครับผู้ใดดำแอดเวนเจอร์เคยดูไหมครับ
รู้จักเหรอ
เคยดูช่องไหม
เคยเห็น
เคยเห็นอยู่ใช่ไหมครับ
เห็นอยู่บ่โอ้ที่
ติดตามช่องมันอยู่
ไอ้ไซนี่เป็นผู้นำพาเลยมื้อนี้
จักเขาอยู่ ขอบใจ
ก็มานั่งเล่นข้างบนได้ค่ะ
ฮะโอ้เจ็บขา
ก็จะขึ้นเยอะแต่ว่าคันขึ้นแล้วมันบ่คือสินั่งโดดแท้
อาจารย์ร้องเพลงให้น้องฟังจากเพลงได้บ่
เดี๋ยวให้ขอกินน้ำเมืองลาวซะก่อน
เสร็จแล้วน้อง
ครับผม
มาเทื่อแรกบ่เคยกินจักเทื่อสิขออนุญาตกินน้ำเมืองลาวเด้อ
อาจารย์
โอ้โอ้ยบ่ลูกพี่
เพราะว่า
นะ
ฮะ
บ่แซ่บปานใดนะ
นะ
เออแม่นอีหลีวะ
ให้น้องตัวยินให้นะ
โอ้ย
โอ้ย
เอาไหม
ว้าโอ้ย
เอาไหมเอาไหมโอ้ย
เอาไหม
เอาไหมเอา
เออเอาไหมเอาแก้วไหม เออ นี่ต้องให้
เรียนว่าครับอาจารย์ครับ
เออก็แม่นตัวเนาะ
ไอ้ขอรวมเฟรมก่อนจักหน่อยกัน โอ้ยวาสนาเบาอีกน้องเอ
โอ้ยหวาน
โอ้ขอบใจหลายๆเด้อ
้ยวาสนา วาสนาเบาอีวาสนาเบาอี
เออหวานจ้อย
เอาไอ้
มาพอคนดังทางเมืองลาว
ฮะ
จับเอาไหมเอากินแล้วบ่
ครับยัง กินยัง
เปิดกินแล้ว
คือบ่ให้น้องยินให้
กินระเบิดเหรอโอ้ย เกรงใจน้องเขา
ครับ
อ๋อสบายดีสบายดี
โอ้ยก็อยากกินคือกันนี่นี่
มาจะ
สบายดี
โอ้ยเนาะ
ให้
โอ้ยกินแก้วเก้าไอ้บ่ได้บ่
บ่ได้ครับ บ่กินครับ
จ้า
ขอบคุณครับ โอ
โอ้ลูกบ่หิวก็สิกินแล้วแบบนี้
้ ว่าจะก็กินครับ สิบ่กินน้ำอันอื่นตืมเลยครับเนี่ยสิอดเอาจนฮอดมืออื่นเศร้าเลยครับเนี่ย
อดทนเอา
อดทนเอาครับ รสชาติมันสิหาย
เอากระแสบอีหลีตัวละ
อาจารย์ครับ
มันแซ่บ
ได้ฮอดได้ถึงแล้ว จัดผลงานเพลงอาจารย์ให้น้องฟังจากเพลงนะครับ
จัดมาเลยจ้ะไม่อยากฟัง
ปาด
แบ่งกีตาร์
เป็นยังครับอาจารย์
ไม่รู้ว่ามันไปโดนอะไรอ่ะนั่งรถมานะ
เมื่อก่อนเพื่อนเป็นศิลปินอยู่แกรมมี่โกลด์อยู่กับพวกอาจารย์มนแคนพี่ตายไทยพวกพี่ไพพงศธรครับอยู่ในยุคของน้องใหม่ไต่ดาวครับยุคนั้น
ยุคเดียวกันกับ
ยุคเดียวกันครับ
ยังพอคนตั้งแต่ตอน
ผมเชื่อว่าถ้าได้ยินเพลงนี้น่าจะรู้จัก
อ๋อ
ครับพี่เซนพี่เซน
ตามเลย
โอเคครับอาจารย์
ขึ้นมานั่งข้างบนเป็นยังคะ
โอ้ยมัน
แม่
เอาเลยครับให้สาวๆนั่งเลยครับ
เอานี่แหละยืนแห้งแห้งคัก
อาจารย์ก็นั่งย่อนขาลงบ่ครับให้สิเยอะดีได้
จะนอนเพิ่นว่าแขกมาบ่ให้แขกนั่ง
แม่นบ่
บ่
แน่เนาะพี่น้อง
เป็นหยังครับพากันนั่งรถมาคักมาแน่เราอยากยืนนะ
บ่เป็นหยังผม เป็นเจ้าภาพ
เพิ่นอยากยืน
ปวดขาปวดขา
จัดมาเลยจ้ะนั่งอันนี้ก็ได้
มาเชิญอาจารย์เลยครับ
ไม่รู้มันโดน สู้เด้ออายขอเป็นแรงใจ
เคยได้ยินเพลงนี้ไหม
เคยฟังอยู่จ้ะเคยฟัง
อันขับรถมือแข็ง
<laughs>
นะ
ขนาดมือแข็ง
เพราะขนาดมือแข็งยังเพาะขนาดนี้เลย
ม่วนแฮงเนาะ
น้องๆก็เฮ็ดเพลงว่าแม่นติ
พากัน
แม่นจ้ะ
แว้นมาก
มีโอกาสอาจารย์เป็นครูเพลงแต่งเพลงหลายเพลงมาก
เขายังเป็นนักร้องอ่ะ
อย่างที่บอกแหละตอนนั้นอยู่ในบริษัทแกรมมี่
อยากเป็นนักร้องแต่ว่าเสียงบ่ค่อยดีเนาะเสียงแบบ
อ่ะลองเบิ่งสิเล่นกีตาร์
ร้องเพลง
เอา
ร้องเพลง
ให้ฟัง
ลองเบิ่ง
กัน
ลองเบิ่งลอง
เอาร้องเพลงยังเป็นแน่
โอ้ยเพลงอย่าง
โตเกียวจัดเลย
เอาเพลงตัวเองไงก็มาโปรโมทไงครับ
โอ้ยเพลงตัวเองจะลืมแล้วเนาะมันโดดแล้วเพราะว่า
โดด
เอาสักท่อนได้ไหม
สาว
เออลองดูสิ
เพลงอย่างก็
สาวขัวเซ่บ่
โอ้สาวโคเซก็ได้เพราะว่าแม่ของน้องโตเกียวเนาะเป็นคนมักฟังเหมือนเพลงสาวขอเซ
อืม
อย่างก็
สาวเซโน
เพลงสาวขอเซน้องโน้ตห้องไหนก็ เอ้าที่ว่าถอดผู้ชายร้องแม่เพิ่นมักหั้นนะ สาวโคเซยังคอยแม่นบอกสาวโคเซยังคอย
สาวโคเซยังคอย
แม่เพิ่นทำมากเฮาฮ้องให้แม่เพิ่นฟังตอนมือบุญเดือนสามเนาะแต่ว่ามันติดลิขสิทธิ์ตอนนั้นหั้นเนาะแต่ว่าเล่นใส่กีตาร์น่าจะบ่ติดเนาะ
โอ
บ่แน่เด้อครับต้นฉบับ <laughs> บ่แน่นะครับ
้ แสดงว่าเสียงดีเติบด้วยอาจารย์ครับร้องอยู่ติดลิขสิทธิ์
ไม่แน่นะครับว่าต้นฉบับนะครับ
คันเสียงดีนี่มักติด
น่าจะติดน่าจะ
<laughs> ว่า
คันถ้าเสียงดีนะ
โอ้
รอดูเอาหั่นเป็นชิ้นๆเอาครับ
อ๋อ
คัน
ยืดเอาจังหน่อยเอาครับ
คันคันเสียงคือทีมงานบ้านนาที่สิบ่ติดเนาะ
ว้าย
แต่ก็บ่ติดนะ
โอ้คันผมแรปนี่ติดเลยได้พี่
ฮะ
คันผมแรปติดเลย
พอแล้วเนาะคนจะมาเนาะโอ้ยดึงบิดแอวผมมาสุดทาง
เอาไก่แวะเนี่ย
โอ้ยอยากร้องมาไหนเพราะว่า
จอดให้ผมแหน่ผมว่า
โอ
เอาจัก้ท่อนหนึ่ง
อยากให้เพิ่นร้องเพลงให้ฟังอีก จักเพลงติดใจ
นะจากเพลงเนาะ
เอาเพลงตะเวนยันตาได้ไหมครับ
เพลงหยัง เอาตะเวนแยงตาก็ได้
อันเคยเบิ่งคลิปยายเฒ่าไอเอบ่
อันไหนจ๊ะ
คุณยายเฒ่าไอเอในเพจเคยดูไหม
เบิ่งจ้ะเบิ่งเบิ่งจ้ะ
ได้เบิ่ง
อาจารย์บอกว่าแต่งเพลงนี้ให้คุณยายเลย
อ๋อเซ็ตน้ำตาไหลเลยวันนี้เพราะว่าเขาเบิ่งคลิป
ที่ อืม ที่ยายเอิ้นกินข้าวอ่ะ
แม่นแม่น
เอาตะเวนแยงตา
เซ็ตน้ำตาไหลเลย
เฮียเอเพิ่นถ่ายลงค่ะเนาะยายเพิ่
แม่น
<laughs>
น
บ่ซั่นก็สายแน่นตัว
โอเคครับขออนุญาตนะครับ
เยอะแล้ว
สายแน่นบ่เป็นอ้ายบ่
นะครับ
บ่แม่น <laughs>
อ่ะ อ่ะ
หมดไปในตัว
เอา เอาครับตะเวนแยงตา อาจจะเคยได้ยินนะเพลงนี้นะ
เคยฟังดิ
ตะเวน แยงตา เวลา6 โมงแลงงัวควายกำลัง
เสียงดีขนาดเลย
เข้าและ
เข้าแลง แกว่งหางไล่ยุงในคอก ส่วนตัวของเฮา มารับจ้างเขาอยู่เมืองบางกอก มานอนไล่ยุงในตรอก ขายแห่งสู้ แบบวันต่อวัน
โตเกียวน้ำตาสิไหลเศร้าฟังเพลงนี่
ป่านนี้ บ้านเฮา กินข้าวแลงห่มผ้ามวนใจ
เพลงคุณยาย
จำปน
ปลาเข็งแม่ไข่
ปลาเข็งแม่ไข่ ลวกยอดผักใส่ข้างบ้าน
ทิชชู่เนาะเออทิชชู่นึกว่ามีบ่
มาเด้อกินข้าว
เขา
เสียงยายเฒ่าเอิ้นเอาลูกหลาน
เสียงยายเท่า
โตเกียวน้ำตาไหล
แต่เฮา หลายปีที่
จานร้องเพลงจนน้อง
เศร้า
ผ่าน
น้ำตาไหลเลย
เพิ่ นคิดใส่คลิป
วิ่งไล่ความฝัน
ยาย
ต่อไป
ไอเอ
พ่อแม่ที่รอ ข้าวกินบ่พอ
อ๋อ
มุมแลงจึงเร่เข้ามาขาย เข้ามาน้ำตาสิไหล นี่ท
นี่แหละ
กส
อันนี้แหละตัวดีเลย
กะแห่งกันจอเพิ่นเที่ยวมาไล่
ผมมีแต่หนีเท่ากับซอยครับ
ทบดอกทบต้น
จับกล้องเสื้อน้องครับ
ที่หาเอาใส่
วัดนี่ครับ
ทางเดียวเหตุใด
ผมที่ไหกันนะวัดนี่
ก็คือขา
ผมมีเงินจ่าย
ย
400,000
แยงตา คิดฮอดทุ่งนาบ้านเฮา หลับตาเห็นผู้สาวเก่า ได้ข่าวว่าใกล้วันแต่ง ดีใจน้ำเพิ่นบ่กล้าไปเอิ้นย้อนเจ้าคำแพง
เศร้าแฮง
ทุกมื้อเลิกงานยามแลง โทรหาแม่ขอ เติมฝัน
ขอบคุณครับ <laughs>
พ่อมาทำให้พี่ร้องไห้ มาตั้งไกล
โอเค
สุดยอดครับอาจารย์ครับสุดยอดครับ
เพลงนี้แบบ
สุดยอดมากสุดยอดมาก
กินใจแฮงพี่น้องแบบฟังเลยแบบน้ำตาไหลเลย
ฟังคนเลย
เห็นคนงาม
นี่แหละ
เห็นคนคิดฮอดบ้าน
ให้ต้นตำรับมาเล่นเพลงให้ฟังเขาเถิด
ตีบทแตกเพลงนี้นะ
แบบ
อันนี้เด้อ
เข้าถึงข้างในเลยแบบซึ้งแฮงเนาะพี่น้องแบบที่ได้เราคิด ถึงภาพเก่าๆ
คนร้องคนแต่งมาร้องให้ฟังเขาเถิดคักแท้
ถือว่าเป็นบุญขนาดเลยมื้อนี้
ตอบแทน น้ำแก้วนี่เด้อ
น้ำแก้ว
อีกแก้วหนึงก็เปิดคอนเสิร์ตแล้วบ่ครับเนี่ย
เปิดคอนเสิร์ต
เอา
ขอบใจผู้สาวลาว
ขอบใจหลายๆเด้อ
สาวอะไรนะน้องอะไรนะน้อง
น้องโตเกียว
โตเกียว
โตเกียวแฟมิลี่
น้องโตเกียวแฟมิลี่
อันนี้น้อง สาวซุก เออสาวซุกบิวตี้ อันนี้ น้องน้อยน้องน้อย
น้อง
น้องน้อยตากล้อง ตากล้อง
ขอบคุณหลายๆนะครับที่ให้เกียรติกับ
ทีมงานนี้เนาะ
พี่น้องทางฝั่งไทยโดยเฉพาะทีมงานของเราทีมงานบ้านนาครับ
ขอบคุณหลายๆที่มาร้องเพลงให้ฟัง
เจ้าเจ้าโอ้ยพระศิลปินมากสุโพดแล้วเนาะทีมงานบ้านหน้าบิดเอลผมมาสุดทางอย่างวะ
มันต้องสไตล์ว่าเอมันต้องมีผู้สาวน้ำจักหน่อยนะ
บิด
ผ่านมาเราบ่แวะบ่ได้
โอ้
อันแบบนี้ไอ้แวะเบิดมือเบิดขึ้นก็ได้อยู่
สวยงาม
ลองเพลง
น้องน่ารัก
น่าสิฮอดแต่เช้ากว่านี้เนาะเนาะ
บรรยากาศก็ดีไหม
อากาศดีเนาะ
หนาวเลยจ้ะ
เออถ้าขากลับเข้าผ่านกันเข้ากับ
เออ
ถ้าขากลับ
เพื่อมีโอกาสอันนี้
หาแง่ไข่มดแดงมาก่อยกินนี่เนาะ
คือ
มาแวะกินข้าวจ้ะ
เออ
อันนี้เข้าผ่านๆมากอะ
มาจัดจากหนึ่งเมนู
ครับ
มื้อนี้แบบบ่มีเมนูตอนหับเนาะ
ครับ ก็ขอเวลาน้องแค่ตอนแชทหากับประมาณ10 นาทีบางสิละ5 ถึง 10 นาทีเพจเราอยากเจอกันครับ เพราะว่ามันอยู่ใกล้กันเราแบบนึ่งแบบจะผ่านกันเฉยๆไม่ได้ก็อย่างน้อยก็มาเจอกันหน่อยนะครับเราไม่รู้ว่าเราจะมีโอกาสได้เจอกันไหมอย่างเงี้ยครับ
ถือว่าเราโชคดีมากเลย <laughs> ที่น้องให้โอกาสให้เกียรติพวกเรานะครับต้องขอบคุณหลาย
เราก็โชคดีคือกันเนาะที่เพิ่นแวะมาทักทายเยี่ยมยามก็ดีใจ
เอา ค่อยปิดมีโอกาสเรา collab กันใหม่เนาะมีโอกาสจังเจอกันใหม่ ครั้งนี้แบบด่วนมากเลย ลมก็แห้งแห้ง
ลมแห้งเนาะ
ผู้สาว
หนาวลมแรง
โอเค สุดท้ายกล่าวขอบคุณกับพี่น้อง FC แฟนคลับแน่ฝากคนติดตามเนี่ยเอาช่องของอินเอาคนละคน
ขอบคุณพี่น้อง FC เด้อแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจติดตามให้ซองสาวลาวเซโนแฟมิลี่ในเด้อพ่อแม่พี่น้อง
ครับ
โดยสาวสุกก็ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC เด้อฝากติดตามช่องสาวสุกเซโนบิวตี้นะเด้อพ่อแม่พี่น้อง
นี่นะครับ
สบายดีฝากติดตามซ่องลุงรัศมีแก้วเจริญในเด้อเป็นเอื้อยของสองสาวเลย
โอ้โอเค
ฝากติดตาม
ไปดีนะแม่มากันเลย
ฝากติดตามเด้อ
ครับ
เข้าใจบ่
ครับ
ติดตามนะ
ครับ
นี่ยิกกูเจ็บมันเลยเนี่ย
สมราคาป่ะล่ะบอกปานนั้นโอ้ยไม่แม้ทำเวลาสุดท้ายแล้วก็ไม่อยากกลับใช่ไหมล่ะ
อยากกลับนอนนี่กันได้เนาะ
โอเค
ขอขอบคุณขอบคุณไอหลายๆเด้อ
ครับ
ขอบคุณหลายๆ
ขอบคุณมากขอบคุณมาก ขอบคุณมากครับขอบคุณมากเนาะไว้เจอกันเนาะขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวพี่เอนี่ตัวจริงล่อวะ
โอเค
โอ้ยตัวจริงขาวกัน
ในคลิปเลยใช่ไหม
เลยอ่ะ
อะไรอ่ะ
ที่ดำวันนี้เพราะว่าขี่รถตากแดดมา
ชิมน้ำตากแดด
ที่ติดจองเขาหากันได้นะครับเมื่อนี้ กะมาทักทายกับน้องๆทั้ง3คนนะครับถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีทำให้พวกเราได้สานสัมพันธ์กันระหว่างอ้ายน้องไทยลาวเฮานะครับกะให้พี่น้องเฮานะครับเมื่อได้เบิ่งแล้ว
กลับเลยเข้าไปเลยเข้าล้อมอาจารย์เลย
โดยเฉพาะ ช่องนี้ครับเป็นช่องแห่งความบันเทิง
นี่อาจารย์ครับ อาจารย์ถูกล้อมไปแล้วครับ
นะครับก็หวังว่าหวังอย่างยิ่งว่าเพื่อนๆที่กำลังรับชมอยู่ตอนนี้นะครับคงจะถูกใจนะครับที่มีความสุขไปกับเสียงเพลงที่พวกเขามอบให้ครับ แล้วก็ความสวยงามของน้องทั้ง3คนด้วยน่ารักน้ำแน่
ไอทราย
ขอบคุณ
นะครับ
แน่น
หลายๆเด้อ
ช่องดาว
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
บ๊ายบาย ไปครับ
โอเคค่ะ